ว้าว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 สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Captain JackJi Channel ครับก็กลับมาพบกับผมอย่างเช่นเคยกับเกม Ragnarok M ครับ ซึ่งวันนี้ก็ค่อนข้างจะแปลกตาไปหน่อยครับเนื่องจากอาชีพของผมครับ ตอนนี้ผมสวิตช์ไปเล่น Alchemist นะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมี ไอเทมแนะนำครับ ไอเทมชิ้นหนึ่งครับ ที่เรา แนะนำให้ไปฟาร์มนะครับตอนนี้ราคาขึ้นน่าดูเลยนั่นก็คือ Mercury ครับ ซึ่งดูดิตอนนี้ ราคาพุ่งครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้ว อ่าสามพันแปดเลยทีเดียวครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำที่ฟาร์ม Mercury กันครับผมสำหรับ อาชีพที่ ใช้การโจมตีระยะไกลผมว่าเหมาะมากๆเลยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วครับไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ขอแนะนำไอ้เจ้า monster ที่ drop เจ้า Mercury กันก่อนดีกว่า ซึ่ง มีอยู่สองตัวที่ผมไปเจอมานั่นก็คือบอลกันกับไอ้เจ้าไม้ยกเยกเนี่ย แต่ว่าบอลกันอะจะฟาร์มค่อนข้างยากเพราะว่ามันมี skill stun ใช่ไหมครับ แล้วก็มันติดขัดบ่อยครับ ผมไม่แนะนำให้ฟาร์มกับบอลกัน ให้มาฟาร์มกับไม้ยกเยกดีกว่าครับผม โดยเจ้าไม้ยกเยกเนี่ยมันก็มี เอช พี อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อย เอ้ย หนึ่งพัน ครับผม แล้วก็เป็นขนาดกลางนะ แล้วก็ เป็นธาตุไฟ อ่า เราใช้หินน้ำในการโจมตีมันได้ครับ ใช้ buff หินน้ำครับ อ่า นี่ครับ ก็คือ ไอเทมที่เราต้องการนะครับ โอเค แล้วเราจะไปฟาร์มที่ไหนดี ผมแนะนำให้เป็น map Payon Forest ครับ ตรงจุดนี้เลยครับ จุดนี้เลย เห็นป่ะ มันจะมีไม้ยกเยกอยู่สามตัวครับผม โดย อาชีพที่ยิงไกลๆอ่ะผมว่าเหมาะมากๆเลย พวก hunter wizard alchemist นะครับ alchemist สายปลาไข่นะ โอเคเนี่ย เราก็สามารถฟาร์มตรงนี้ได้เลยสามตัว แล้วมอนมันจะเกิดเรื่อยๆเลยครับ ก็คือฟาร์มทันอ่ะเห็นไหมเราปาไปก็ฟาร์มทันเห็นไหม แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เกิดแล้ว อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ครับอ๋อแล้วก็ผมใช้ buff อะไรบ้างในการ โจมตีเจ้าไม้ยกเยกครับ แน่นอนครับที่ดูไปเมื่อตะกี้นี้ครับ ก็คือยกเยกเป็นธาตุไฟใช่ไหมให้เรากินหินน้ำเข้าไปครับ กินหินน้ำเข้าไปอ่ากินหินน้ำเข้าไปนะ ครับมันก็จะช่วยให้โจมตีแรงขึ้น ครับผม นอกจากนั้นครับผมกิน เจ้า อาหารห้าดาวห้าอย่างเท่านั้น เพราะว่าแค่ห้าอย่างมันก็เพิ่มแฮชแท็กให้สองร้อยแล้วมันก็โจมตีตายไม่จำเป็นต้องกินหกครับผม เพราะมันตายอยู่แล้วกินหกไปก็เปลืองเปล่าๆครับผม หรือใครไม่อยากกินอาหารก็ลอง เอาไอ้เจ้า strength Strength A มากินก่อนก็ได้นะ ดูว่ามันตายไหม ถ้าเกิดกิน Strength A แล้วไม่ต้องกินอาหารน่ะ ก็ ไม่ต้องกินอาหารก็ได้ครับ แค่ยัด Strength A อย่างเดียวครับ เข้าไป โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบหรือว่ามีเห็นว่าคลิปของผมนั้นมีประโยชน์ต่อท่านนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องผมเพจผมมาแล้วสำหรับวันนี้ Captain JackJi ก็ขอลาไปแค่นี้ครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ